ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่างบอยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผม มีห้องน้ำนะครับผมไม่ใช่มีห้องน้ำสิ วันนี้มาส่ง งานนะครับผมห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับ ขนาด 2 เมตรคูณ 1.5 เมตรนะครับ ราคา 35,000 บาท ครับหลังนี้จัดให้สวยๆเหมือนเดิมครับ เน้นคุณภาพให้เลยนะครับผมสีเทา เข้ากับตัวบ้านเลยนะครับวันนี้ พี่เอามาตั้งเทียบกับตัวบ้านเลยครับ ค่อนข้างเข้ากันเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เหล็กข้างล่างครับ 1.8 นะครับ เสาหน้า4คูณ4ครับ เสาด้านบน3คูณ3นะครับ หนามิล8นะครับ นี่สวยๆเลยครับผมหลังคาบุพีโฟมให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม ระบบท่อครับมีให้ครบๆมีช่องระบายอากาศครับ มีมุ้งลวดให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ นี่มีสวิตช์เปิดไฟด้านหน้าครับผม เดี๋ยวไปชมด้านในกัน ลูกบิดเราใช้เป็นของแฮฟาเล่นะครับแฮฟาเล่ครับผม ใช้ของอย่างดีให้แน่นอน วงกบ ใช้ตัวหนาเลยวงกบครับนี่ครับ ส่วนประตูเป็นประตู UPVC ครับโดนแดดโดนฝนได้ครับรุ่นนี้ แล้วก็ด้านในครับนี่ลูกค้าเลือกสีกระเบื้องเองนะครับ นี่พื้นลูกค้าเลือกเป็นสีออกน้ำตาลส้มนะครับ สุขภัณฑ์เป็นของกระดาษทั้งระบบนะครับ สุขภัณฑ์ มีกระจกให้เรียบร้อยนี่มี มุงลวดให้เรียบร้อยนะครับฝักบัวครับสวยงามมากๆครับหลังนี้ อันนี้เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับผมนี่พี่เขาเลือกเป็นผนัง ทูโทนนะครับ โอเคครับผม ราคา 35,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ครับ 0897446209 ครับผม แอดไลน์มาทักมาคุยกันได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ